สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงหรือ สิ่งลี้ลับมหัศจรรย์ในโลกนี้มีอยู่ แต่ไม่ค่อยจะปรากฏให้เห็น นานๆทีจะมีมาปรากฏให้เห็นครั้งหนึ่ง แล้วแต่เหตุการณ์จะดลบันดาลให้เป็นไป เรื่องลี้ลับมหัศจรรย์ผมรับรองว่ามีจริง เพราะได้ประสบพบเห็นมาแล้วจึงกล้าพูดได้เต็มปากว่าสิ่งเหล่านี้มีจริง เมื่อมีมนุษย์มีสัตว์เกิดขึ้นมาในโลก สิ่งเหล่านี้ก็อาจมีเกิดขึ้นมาเช่นเดียวกัน มีน้ำก็ต้องมีลมมีไฟและมีอากาศ ตราบใดที่มนุษย์เรายังเวียนว่ายแต่เกิดอยู่ในวัฏสงสาร มีกิเลสมีกรรม มีวิบาก สิ่งเหล่านี้ก็ย่อมก่อเกิดตามขึ้น สิ่งที่กล่าวมานี้เกิดจากอำนาจทิพยโอสถ ได้แก่ว่าน เหล็กไหล เขี้ยวหมูตัน ปรอท เกิดจากมนตรา เครื่องรางของขลังพุทธคุณธรรมคุณ อำนาจเทพยดา พลังแห่งจิตแรงแห่งกรรม และวิญญาณ พร้อมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้มีฤทธิ์บันดาล คนส่วนมากในปัจจุบันนี้ไม่ค่อยจะเชื่อถือกัน และเห็นว่าไม่มี เพราะอ้างว่าไม่มีหลักฐานอะไรจะพิสูจน์ได้ ไม่เหมือนทางวิทยาศาสตร์ ถึงจะอย่างไรก็ตาม ผมก็เชื่อว่ามีจริง จึงขอนำเรื่องราวที่ได้ประสบพบเห็นมาเล่าสู่กันฟัง เพื่อจะได้ค้นคิดและพิสูจน์ต่อไป เดือนมีนาคม พ.ศ. 2536 ผมได้เดินทางไปร่วมงานประจำปี ในการสมโภชฉลองพระพุทธรูปใหญ่ ที่พุทธอุทยานเขาดานพระบาทจังหวัดอำนาจเจริญ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย บุด้วยกระเบื้องโมเสก สีทองสุกปลั่ง หน้าตักกว้าง 11 เมตร ได้ออกเดินทางเวลาบ่าย 2 โมง เพราะตั้งใจว่าจะไปเที่ยวงานและทำบุญในเวลากลางคืน ได้ไปพักอยู่ที่วัดพุทธอุทยานกับหลวงปู่บุญเลิศ ตั้งใจไว้ว่าเมื่อตื่นเช้าขึ้นมาก็จะเดินทางต่อไปจังหวัดอุบล เพื่องานธุรกิจส่วนตัว เมื่อไปถึงก็เข้าไปกราบหลวงปู่บุญเลิศ และได้สนทนากันอยู่สักครู่ ก็ได้ไปหาซื้อดอกไม้ธูปเทียน เพื่อสักการะหลวงพ่อพุทธมงคลมิ่งเมือง จุดธูปเทียนดอกไม้ น้อมสักการะบูชา ตั้งใจอธิษฐาน ขอหลวงพ่อมิ่งมงคลเมือง จงช่วยปกปักคุ้มครองรักษาให้แคล้วคลาดปราศจากภยันตราย คืนนั้นมีการทำบุญภายในวัดหลายอย่าง เช่นตักบาตร 108 ตักบาตรประจำวันเกิด ตักบาตรครบอายุ มีมหรสพต่างๆ ให้ชมมากมาย เช่นภาพยนตร์ หมอลำซิ่ง หมอลำหมู่ เสียงประกาศโฆษณาสินค้า โฆษณางาน และเสียงจากมหรสพดังกระหึ่มกึกก้องไปทั่วบริเวณ ได้มีผู้คนหลั่งไหลมาเที่ยวในงานมากมาย เมื่อทำบุญแล้วก็เดินไปเรื่อยๆ ชมสินค้าพื้นเมืองชนิดต่างๆ ที่นำมาวางไว้หน้าร้าน เช่นของป่ายาสมุนไพร ว่านและรากไม้เป็นยาชนิดต่างๆ นอกจากนี้ยังมีของใช้สอยในครอบครัวอีกมากมาย เช่นงานจักสานกระติบข้าวเหนียว หวดสำหรับนึ่งข้าว ถ้วยชามและเครื่องใช้ในครัวเรือนต่างๆ พอเวลาล่วงเลยมาได้5 ทุ่มกว่าๆผมก็เดินกลับที่พักที่หลวงปู่บุญเลิศท่านจัดไว้ให้ ไหว้พระสวดมนต์แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วไป และตั้งใจอธิษฐานขอหลวงพ่อมงคลมิ่งเมืองจงช่วยคุ้มครองรักษาจากอันตรายทั้งปวงแล้วก็ล้มตัวลงนอน พอนอนหลับไปนานประมาณตี 2ก็ได้ฝันว่ามีชายชราคนหนึ่งอายุประมาณ80 ปีมือขวาถือไม้เท้าเดินออกมาจากหลังฐานของหลวงพ่อมงคลมิ่งเมืองแล้วเดินเข้ามาหาผม เมื่อเข้ามาใกล้ประมาณ2 วาก็หยุดนิ่งแล้วพูดขึ้นเบาๆว่า คุณหลานเอ้ยพรุ่งนี้เช้าจะเดินทางไปจังหวัดอุบลไม่ใช่หรือ คุณตาจะบอกอะไรให้สักอย่างนะถ้าจะเดินทางไปจังหวัดอุบลพรุ่งนี้ขอให้คุณหลานอย่าได้เดินทางโดยรถโดยสารก่อนเวลา3 โมงเช้าเนอะ ขอให้3 โมงเช้าพ้นไปแล้วจึงไป มิฉะนั้นจะเกิดอันตรายขอให้จำไว้ดีๆว่าแล้วชายชราผู้นั้นก็หันหลังถือไม้เท้าเดินต่อไปยังฐานพระมงคลมิ่งเมืองพอไปถึงก็หายวับไป รุ่งเช้าพอตื่นขึ้นนึกว่าฝันรู้สึกแปลกใจได้แต่ครุ่นคิดในใจว่าฝันอย่างนี้จะจริงหรือไม่หนอเราก็ตั้งใจว่าจะเดินทางไปจังหวัดอุบลแต่เช้าเพื่อไปให้ทันธุรกิจงานส่วนตัวจะไปหรือไม่หนอจึงไปเล่าความฝันให้ท่านหลวงปู่บุญเลิศฟัง และถามท่านว่าควรจะเชื่อถือหรือไม่ท่านก็บอกว่าต้องเชื่อไว้ก่อนดีกว่า เพราะอาจจะเป็นไปได้ดังที่ฝัน อาจจะเกิดอันตรายแก่เราถ้าเราฝืนไปจะเกิดอันตรายอย่างที่เราฝันและจะเสียใจในภายหลังได้ขอให้เชื่อไว้ก่อนดีกว่า ในตอนนั้นผมยังไม่ปักใจเชื่อยังอ้างโน่นอ้างนี่ว่าความฝันเหมือนสายลมที่พัดผ่านไป ไม่มีอะไรเห็นนอกจากความเย็นสบายชั่วขณะเท่านั้นคงจะเกิดจากจิตที่คิดอธิษฐานและธาตุแปรปรวนกระมัง เนื่องจากมาเที่ยวงานแล้วเห็นสภาพต่างๆที่เคยฝันมาหลายครั้งไม่เห็นจะจริงสักที หลวงปู่บุญเลิศยังย้ำเตือนอีกว่าฝันคราวนี้แปลกและเราก็ได้ตั้งใจอธิษฐานขอความคุ้มครองจากหลวงพ่อท่าน เราคิดว่าจะเดินทางไปจังหวัดอุบลทำไมจึงรู้ว่าเราจะเดินทางไปอุบล ขอให้เชื่อไว้ก่อนดีกว่าว่ารอเวลาเพียง 2-3 ชั่วโมงไม่เห็นจะเป็นอะไรไป ผมก็ครุ่นคิดอยู่สักครู่บอกท่านว่าครับ ผมจะรอจนถึงเวลา3 โมงเช้าอย่างว่าและผมก็เดินเข้าไปในตลาดสดหาซื้อผลไม้อาหาร 2-3 อย่างกลับมาที่พักรับประทานอาหารเช้าแล้วก็นั่งอ่านหนังสือพิมพ์รายวันฆ่าเวลา จนถึงเวลา 9 นาฬิกาก็ไปกราบลาหลวงปู่บุญเลิศเดินทางไปกราบหลวงพ่อมงคลมิ่งเมือง แล้วก็ไปยืนคอยรถอยู่ที่ริมทาง ยืนรออยู่ประมาณ2 นาทีก็มีรถสหมิตรเดินรถมุกดาหารอุบลมาพอดีจึงขึ้นรถและออกเดินทางต่อไปมุ่งหน้าสู่จังหวัดอุบลในตอนสายของวันนั้นเอง เมื่อออกเดินทางไปได้ราวประมาณ4 กิโลเมตรผมก็ต้องตกตะลึงเพราะได้มองเห็นรถคันหนึ่งพลิกคว่ำอยู่ริมถนนข้างหน้า เกือบตกลงไปในคลองมีคนตายประมาณ 3-4 คนและบาดเจ็บอีกประมาณ10 กว่าคน รถคันที่ผมนั่งมานั้นได้หยุดดูเหตุการณ์อยู่ราว3 นาทีผู้บาดเจ็บร้องครวญครางเห็นเลือดไหลเปรอะเปื้อนไปหมด ก็ได้ถามว่าก่อนจะพลิกคว่ำเป็นอย่างไร ผู้ที่รอดตายคนหนึ่งเป็นชายบอกว่าพอรถวิ่งมาจากมุกดาหารผ่านอำนาจเจริญมาถึงตรงนี้ ก็ได้มีควาย3 ตัววิ่งข้ามถนนตัดหน้ารถ คนขับได้หักพวงมาลัยกระทันหันจึงทำให้เกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำตรงนี้ ผมจึงฉุกคิดถึงความฝันเมื่อคืนนี้มันเป็นจริงอย่างเหลือเชื่อคิดในใจว่าอัศจรรย์จริงหนอ ผมบ่ายหน้าหันกลับไปทางวัดพุทธอุทยานจังหวัดอำนาจเจริญที่หลวงพ่อมงคลมิ่งเมืองประดิษฐานอยู่พนมมือก้มไหว้ระลึกถึงพระคุณและความศักดิ์สิทธิ์ด้วยความเลื่อมใส และรู้สึกโล่งอกไปทีได้แต่นึกในใจว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงหนอและในใจเชื่อจริงแล้วว่าสิ่งลี้ลับมหัศจรรย์ในโลกนี้มีจริงๆรถสหมิตรได้ออกเดินทางต่อไปจนถึงจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อไปถึงก็รีบไปทำธุรกิจตามที่ตั้งใจเอาไว้ นับว่าโชคดีที่ได้รอดพ้นจากอันตรายถ้าผมฝืนออกเดินทางก่อน3 โมงเช้าในวันนั้นก็อาจจะเจออุบัติเหตุก็เป็นได้ผมได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้เพื่อนๆฟังทุกคนรู้สึกงงและพูดว่าเป็นไปได้จริงๆหรือนี่ ต่างคนต่างวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาว่าหลวงพ่อมิ่งมงคลศักดิ์สิทธิ์จริงๆเมื่อกลับไปถึงยโสธรก็ได้มีจดหมายบอกข่าวเล่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาให้หลวงปู่บุญเลิศท่านทราบทุกประการและบอกท่านว่าหลวงพ่อมงคลมิ่งเมืองศักดิ์สิทธิ์จริงผมเชื่อแล้ว นับตั้งแต่นั้นมาผมจึงยอมเชื่อว่าในโลกนี้ยังมีสิ่งลี้ลับอยู่ในเมื่อมีเวลาและโอกาสผมก็จะเดินทางไปนมัสการหลวงพ่อมงคลมิ่งเมืองเสมอ จึงได้นำมาเล่าสู่ท่านทั้งหลายส่วนท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ขอให้ท่านพิจารณากันเอาเองผมไม่ได้บอกให้ใครเชื่ออย่าเชื่อตามคำบอกเล่าอย่าเชื่อตามตำราอย่าเชื่อตามที่เคยได้ยินได้ฟังมาจงใช้สติปัญญาของตนเองตรีตรองให้แน่ๆแล้วจึงเชื่อ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัตตังไม่เจอเองไม่ได้สัมผัสเองก็ยากที่จะเชื่อได้ และสำหรับท่านผู้ฟังที่ต้องการสนับสนุนช่องหลวงตาท่านก็สามารถร่วมเป็นกำลังใจกับทีมงานในการเผยแผ่ธรรมโดยการกดปุ่มสมัครซึ่งอยู่ใกล้ๆกับปุ่มกดติดตามเพื่อรับสิทธิ์ในการชมคลิปใหม่ๆซึ่งจะเปิดให้สมาชิกรับฟังก่อนใคร สุดท้ายนี้ขอให้ท่านเจริญในธรรมสวัสดีครับ